นับได้บ่ลูก
ครบพอดี
พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปออกมามื้อนี้ก็ใส่แรงงานสองสาวก่อน
พอดีแล้วพอดีแล้ว บ่ต้องเอาอีกบ่ต้องเอาอีกเจ้านายก็อีกเลย
สิรอดอยู่บ่เนี่ย เอาบุญมาเลย <laughs> ใช่ป่ะไง เออถิ่มไว้ทางไอ้นี่ผู้เดียวไม่ได้ไม่เดียวไม่ได้มามัดยางๆ ใช่สาวตะลำก็ไว้นิ้วให้กระเทียมก่อนปลาดุงเลย
แม่เอาใหม่ อ่ะ
เผื่อพระจันทร์ไปเนื้อรัดใส่ถุงยังชีพไปเนาะเอามาพี่ดอก หมักพริกเดียวไม่ได้ให้เองเด้ออย่ามันห่อนมือเด้อ จุเจ้าให้แต่กระเทียมพอ เอาจะลงเลยเนาะ ตื่นเช้าออกมาก็ ใส่งาน
เอาอีกสอง
ใส่แรงงานแลกกับนม
เอาอีก เอาอีกสามอัน
<laughs> สองเอ้ยน้องสองเอ้ยน้องโดนไม่รัดใส่แรงงานแลกกับนม เฮ็ดแล้วแหละไปเอานมอย่างเดียวมันไปเลือกรถ ไม่รัดจัดให้ พอแล้วลูกพอแล้วมันหลายแล้วเอาไปน้ำมันนิ้ว
มันลายแล้วชีวิตพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
ต้องใส่ลาย
ได้หลายแท้นี่ ไปได้ถุงของจะดำมานนะอันนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาสิคัดอีกวัดหนึ่งพอแล้วลูกเอาไว้ทางเอ้ยนิ้วผู้ ถุงมันหย่อขี้ได้ไปเลย อ่ะสบายดีป้าลุงนะ สองเช้า
สบายดีสบายดี
จ้า น้องวินบุขึ้นมาบ่
แม่อีกินไข่แม่อินไปมาพาน้องวินขึ้นมา
เป็นไข้แล้วบาดนี้ หมูเศร้าแล้วเพิ่นเป็นบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เป็น
ระวังน้องวินติดน้ำเด้อ
น้ำลังกันแบบ
เป็นน้ำลังกันได้วะ ติด นางคัตหมอบใช่แล้ว แดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไม่งั้นไง
เมื่อวานนี่ฝนตกมื้อเช้านี่ก็ตก
ไอ้เนี่ย โอ้
วันพระเนาะ
พูดไม่ได้พี่
ฝนตก เสียงจนแหบลูกสาวเว้ย เสียงจนเฒ่าเบิด
โอ้ โอ้
โอ้ เอ้า เพิ่นให้เมื่อเช้านี่ก็อยากไปตลาดน้ำปะตื้อนี่เว้ยน้องดู
ยังเหียบเลยบัด
เสียงแหบเลย เอาทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ มาให้กระเทียมตะดำเด้อเอ้ยนิวเด้อ บ่ได้โชว์กินข้าวได้มื้อนี้เนาะ
คิวกระเทียมได้บัด
คิวกระเทียมบ่ บ่คิวดอกมันแห้งอยู่สบายดีป้าลุง พอแล้วเลยค่ะใส่อีกหน่อยนึงอ่ะใส่อีกหน่อย เออเดี๋ยวแม่เราสิมาให้มามัดปากมันเด้อ พอกันมีเบิดแล้วพอแล้วนี่ เสียดายแต่เดี๋ยวกระดุกตื้นแด้นี่ นั่งคัตมารถนั่งคัตมา หากองไว้เด้อ บอกให้คัตมาคัตมามา พระจันทร์ให้ยังบอกพระจันทร์พระจันทร์ไม่ได้กินข้าวว่ามันนี่แก๊สเบิร์ดได้มันนี่หุงข้าวเพิ่น ถุงน้อยกว่านี้มึงมีบ่ บ่แต่น้ำมีแต่ใหญ่เนาะ
เอาไหมไหม
มันมีถุงน้อยเนาะโอ้เสียดายถุง
นี่ของเชอริน
นี่เวลาที่นะคะเดี๋ยวเราได้ประดับสีบัตรให้แล้วบัตรมัดแล้วประดับสีเบิ่งอีก เอาอีก ถุง 5,000 กีบนึง ใส่ยังหลายแท้ ลุกขึ้นได้ปะ
เลยจุ่มเลย
เดี๋ยวแม่สิมามัดนำหลัง ไล่เบิ่งก่อน ถุงหนึ่งนี่จักเท่าไหร่ 2 2 7 14 260,000 400 500 บ่ได้ถุงหนึ่งอีก
เอาอีกบ่
เลย นี่นะ ใส่อันนี้ เดี๋ยวแม่สิให้หมากพริกแล้ว เจ้าบ่ให้ก็ได้ พริกมันฮ้อนมือ อ๋อ ยุงบ่กินข้าวนี่ดูละ ไปดีนะ ไปเลย พัดลมไปทางนั้นโพดเลยด้วย หมุนทางนี้มันเป่าอันกล้องปะ จั่วนี่ จั่ว เออ
มาพูดแล้วเลย
บอกป้าลุงซอยซื้อกระเทียมดินหน่อย คือมันสิเน่านะ ปลาไปถึงมันเน่า
สิเน่าแล้วนะ
ป้าลุงให้ซอยซื้อแน่ เอาตัวนี้อ่ะ ซอยซื้อแน่ป้าลุง <laughs> รุ่นเอิ้นขายเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย รุ่นเอิ้นป้าลุงมาซื้อซอยเลย ซื้อซอยดินแน่ป้าลุง พริกกระเทียมก็มีเด้อ ถุง 2 สลึง 5,000 กีบ เท่าไหร่ 5,000 กีบ
5,000 กีบก็พอ
10,000 20 บาท 5,000 กีบก็ 10 บาท ก็ได้เลยแม่มัดดอก มาเอา จะเอาตัวนี้เอา อ๋อ อยู่ได้แม่ยังสิมัดอย่างๆ อยู่ได้ เพิ่นก็หมุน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  เด็กขยัน เด็กดี มีรางวัล อ้าว มีรางวัลให้
โอ้
เพิ่นแห่เบิดเลยเนาะ เหี่ยเบิดเลย มาไล่เบิ่ง บ่ได้ไล่เลยเว้ย
ไปขอนแก่นเขาบ่ ไปขอนแก่นเขาบ่
เออ คำ
ยังไงถุงมันก็บ่ถึง
เนาะ น่าจะมีถุงน้อย ป้าคือว่าซื้อถุงน้อยนะ มีถุงน้อยแล้ว มีถุงน้อยสุดแล้ว
ก็ได้
บ่ยาดอก เดี๋ยวซื้อมาใหม่ อันนี้ใส่ไปแล้ว เอากิ่งไปบ่ ว้า กิ่ง แม่ยังมีอีกอยู่นะ
เอาที่
เดี๋ยวป้าสิไปมาให้
ป้าในป้า ในน้องที่นี่นะป้า
ป้าเจ้า ถุง 50,000 บ่ <laughs> พอดี ใส่ถุงใหม่นะ ว้า ไผได้ถุงของตาดำนี่ ฟุกแท้เลย <laughs> นั่งเจ๊ๆ หันมาได้ไหมนี่ ฮะ สิแกะให้ อ้าว ลูกกระบี่อยู่แล้ว
ได้ละ
เก่งเนาะ แวะมาอยู่อันนิ้ว ใส่ 6 คูณ 10 นะ บอกเจ้ากิน รถไฟมาดิ
รถบุญ
รถบุญ <laughs> ลุงบุญเหรอ
ลุงบุญ
เออ ลุงบุญพ่อใคร
พ่อวาสนา
พ่อวาสนา เออ โอ้ จักเนาะ นั่งกัน นั่งที่ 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 เออ แม่จะมาให้ พ่อวาสนา ลุงบุญ พ่อวาสนา อันนั้นแหละดูเอ้ย แม่นบ่ เบิ่งหน้า เออ มาวัดชกเบิ่งดูหา ตัวนั้นใหญ่กว่าเนาะ ตัวนั้นเลยจ้ะ ตัวนั้น อันนั้น เออ อันเดียวกันบ่ ทั้งลุ่มเด้ ทั้งลุ่มผู้ใด ปีนขึ้นดึงขึ้นอันนั้นน่ะ บ่ ใกล้ๆ เจ้าหั่นน่ะ เออ ดึงขึ้น เออ นั่นแหละ ทั้งลุ่มหั่นแหละ โดย ตัวลุ่ม เออ นั่นแหละ ไปแล้ว พ่อปรารถนาไปแล้ว เห็นปะ เออ นั่นแหละ 10 คูณ อัน 6 คูณ 10
มันแท้ดิ เอา
ลูกมันนะ ไม่รักให้กินนมบ่ มาเลย แสงจิ๋ว
แม่
โอ้โห นี่มึง
จริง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 
เอามาไหม
แม่
โอ้ย นิ้วเลยน้อง
นี่เด้ แม่น้องสลินนี่เด้
แม่น้องสลินนี่เด้ เออ นิ้วว่ะ
แม่น้องสลินเอาลายนี่เด้ จังหน่อย ของป้าราชีเบิดเลย
เนาะ
เอาลายอยู่ ไม่มีอีก คือบักกันเนาะ อ้าว
ไปหน่อยไอ้นี่
ต้องไป ต้องไปเลย
นี่เอา เอาได้เนี่ย
ว้าว
เสียงจนแหบเนาะ ดินเนาะ ตูเนาะ เสียงแหบเสียงเฮอะไป เดี๋ยวป้ารัดมาไล่เบิ่งได้ขึ้นอยู่บ่ แพงได้เลย กระเทียม พริกกระเทียม แพง
ป้าก็ต้องเอา 6,000 เลย หาเอา 6,000
โอ้ 6,000 แล้วป้าก็บ่ซื้อแล้วอะ มันแพงโพดใด
พันกับ5,000คือกัน
5,000นั่นแหล้วพอได้
ต้องหาหน่วยก็5,000ละ
ตำแจ่วปลาแดกเป็นนัว ใส่ผัดใส่แกง มาอิ่มเนาะ 5,000เอาหกหัว แต่มันจะว่าใส่ถุงน้อยๆมันก็สิคือได้ ในว่าใส่ถุงใหญ่มันคือน้อย
แม่ อ่ะ
อ๋อตุ๊ มานตลอดนะของตะบัน
เอามาซะเลยนะ โอ้ยสลิน
ดีว่า อ้าว มันเอามาพริกอันนี้ไว้ให้มาพริก
เดี๋ยวจะสิเอาบ่ทันเลยไง
พริกเดียวไม่รัดให้เอง แสบตาพอได้น้ำเจ้า
อันนี้สิเอาของเชลินได้ป่ะ
ตัวนี้ ปากกุ้ง
แม่ไม่ได้ ไม่ได้ไหน
อ้าวดิ้นกับจกใช่แล้วได้
บอกนั่นเจ็บตา
ย่านแสบตาแท้ตัวนั้นพูดมันแสบตาตัวนี้ไม่ได้แสบดอกเดี๋ยวดิ้นกับไปล้างมือเอางุนไม้ดิ้นแน่น่ะที่แซ่อยู่นะฮะน่ะ ล้างออกเลยเด้อน้ำเกลือ ประจันจะไปป้าเขา
เดี๋ยวสิไปปะแล้ว มีจันไปเหนือบ่
ไม่ได้ไป ไปก่อน
ไปแล้วเลย
ไปก่อน
มาไปแล้วไหมล่ะ
ใส่แล้วนั่นน่ะ
ฟังดู
ใส่ซอง
ตองกาม
ซอง ซองได้ใส่ซองจากบ่ซอง ใส่ซองอัน
สองอัน
สองอันเนี่ยไปใส่วัดเลยภาษามาไว้ดินน่ะ
โอ้
ใส่
เย่
เฮ้ เฮียเสร็จแล้ว
แฮ่
เดี๋ยวแม่มานับคนกันเลย
ลูกกับที่ไหนลูกเจ็บแปะ
เก้า มันยังมาเนี่ย 10เอาวัน วัน นับไหม โอ้ยมันก็บ่เป็นได้นับกับบ่เป็น 2 3 หาได้กัน มาเดี๋ยวค่ะ
ไม่เอาดิ
ได้สิเบิดได้ ได้สิเบิดได้ขึ้นอยู่ว่าแนวเดี๋ยวจะมานับใหม่นะ
เอาจิ้ว
เอ้ยเมื่อยเลยบัดนี้เอ้ยเมื่อย
เอาตี้มัดดู เมื่อยพอแล้วเจ้านะเพราะว่า มักพริกเดี๋ยวป้าให้เองเพราะว่ามัน รสดีมีอยู่ตู้ เป็นถุงน้อยถุงกลาง เอาให้ตู้เบิ่งหน่อยนี่ 10,000 เดี๋ยวไอ้นิ้วเอาให้
ห่อน้อยก็บ่มี
ห่อน้อย ห่อน้อยได้นะ น้อยน้อยแบบชุดๆนะ บ่มีนะ ที่ใส่บาทหนึ่งนะ
อันนี้บ่ป้า
โดยนั่นแหละให้ตู้เบิ่ง พอดีกินห่อนี่นะ บ่ใหญ่โพด บ่น้อยโพด
จ้า
จ้า 10,000 ลูก ขอบใจตู้ ตอกมัดก้าแล้วบ่งามแท้
จ้า มันยกได้แล้ว มันให้ไปถามที่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
แม่ยินได้เลย
ย่าแล้วบ่ โอ้ ไปเอานมใส่ไป ไม่ทันหายมื้อนี้ ขาชงนะ นั่ง
ได้แล้ว
ไปเอานมกับนิ้วไป จ้างไว้ จ้างไปเอานมกับนิ้วไป ดินเอานมหยังก็ ดินไหนบ่เด้อ นมหวานเด้อ เจ็บคอลูกเด้อ
รางวัล
เอาออกเลย
รางวัลคนเก่ง
รางวัลคนเก่ง เกี่ยวให้กว่าไปช่าง ลืมก็เต็มแล้วนะ ศพ นะพี่เด้อ มาเอาเด้อ นี่เด้อ พระอาจารย์เอานี่มาให้
เอากันเด้อ
นางลง เอาเด้อ ค่านมบ่ ค่าทำงานบ่ อ่ะ ค่าทำงานไม่รับบ่ ได้นมเปิดถุง ได้นมเปิดกล่อง ไอ้นี่เอานมยัง
เอานมแป้ว
นมแป้ว นี่เลย เอานมแป้วบ่ นี่สบาย เฮ้ย เดี๋ยวไล่มึงก่อนเด้อ
แม่แก้ไหน
น่ะ ลืมบอกป้าว่าให้เอาอันกาแฟมาให้ไม่ได้ไปเด้อ ป้าเราไปส่งโทรศัพท์แล้ว จานออกไปนะ อ่ะ ได้วันนี้กินนมแป้ว อาปู โอเค สั่งกาแฟนำป้าก่อน สั่งกาแฟ ไล่ลงกัน 10 กับ 20 นั่งพี่นะ เอามากินได้ไหม เอา
กินบ่น่ะแม่
เห็นบ่น่ะแม่ จับมาดู คอยจับมา คอยจับมา โอ้ย เห็นบ่น่ะแม่ว่าซั่น บุญไปเลย บ๊ายบาย มาต่อ จุ๊บอีก จุ๊บโซ่ย ออกไปแล้ว พ่อจันออกไปแล้ว ลินอยากไปขี่รถซิ่งบ่ เดี๋ยวพาไปให้มันถนนมันแห้งก่อน พอดีว่าทางเซโนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ รถตู้อย่าบ่ไปจริง อย่าว่ารถใหญ่ไปได้
แม่น
รถใหญ่ไปนั่นนี่ไปได้ ฝนตกเนี่ยมันแน่นตรงก็แม่
แม่นค่ะ คำว่ามันบ่แห้งแล้วเฮาสิมื่นเด้เนาะ ล้มเด้เนาะ เพราะว่าทางเซโนเพิ่นฉลองเปิดเซเว่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากพาตาดำเพิ่นไปเที่ยวงานเนาะ
แม่
แมว
ตอนฝนตกแต่มันมื่นเนาะ
มันมื่นแม่นแหละ มันมื่น ลินอยากไปอยู่ว่าซะ
บ่
แน่ ถ้ามันแห้งก่อนเนาะ
บ่
เพราะว่าตอนนี้มันแดดเด้ จังได๋ก็แห้ง โอ้ย เบิ่ง สินับเบิ่งกระเทียมก่อน มาได้เท่าไหร่ เอ้า กินได้ไหม มานั่งกินหมากองุ่นพี้มา นั่งลง นั่งลงพู้นนิว นั่งพู้น ส้มๆ เด้อป้า ชิมเบิ่งกิน
แม่ แม่ อันนี้พี่ปะ เนี่ย ที่จะจุ่ม
จม
จุ่ม
จม ส้มซะละ องุ่นแต่มื้อวันเกิดน้องเชอพอดี ลืม ส้มจังเลย
เค้กน้องเชอลินไข่บ่ได้วะ
ถ้ากินเค้กน้องเชอลินไข่ได้กินหลายเลยเนาะ
แม่ เอาเค้กหวานเนาะ
เอาไปใช้
เอาไปกินจุ่ม
มันสิแห่
มาเอาไปกินจุ่ม
เอาไปกินนี่ นั่งนี่ นั่งลง นั่งลง ย่านงัวอันนั้น ย่านงัวไล่นั่นน่ะ งัวประตูออกมา ไป ไป แม่เราสิให้กับอันหมากพริกก่อน ฮ้อนมือบูดด้วยนี่ มา ลาป้าลุงเนี่ย สองคน
สบายดี
เฒ่า ลาป้าลุงเนี่ย <laughs> ใช้เงินหน่อยขึ้นมา สวัสดีค่ะ สวัสดีได้ไหม
สบายดี
โดย ไปละพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ตาดำกับเอื้อยนิวเฮ็ดเวียกให้เบิ่งมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสิมาให้หมากพริกก่อน มันยังถุงใหญ่ ลาพี่น้องเด้อ สบายดี
บ่เอาไปละ